ชาวไร่ยิ้มล่าเครือ ซี พี เอฟ เปิดศึกแย่งข้าวโพดดันราคาพุ่ง สิบเอ็ดจุดสิบ บาทต่อกิโลกรัม สูงสุดรอบ สิบสาม ปีวงการค้าระบุ ซี พี เอฟ กบินทร์บุรี จังหวัดปราจีน เปิดราคาร้อนแรงสวนทางราคาตลาดโลกขาลง สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ แหล่งข่าววงการค้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เผยว่าสถานการณ์ราคาข้าวโพดในประเทศไทย เครือ ซี พี เอฟ แต่ละสาขาซื้อแข่งดุ ในช่วงนี้มีการแจ้งปรับราคาสองรอบ ภายในหนึ่งวัน ซึ่งจากการปรับราคาทำให้โรงงานอื่นต้องปรับราคาเพิ่มขึ้นด้วย ส่งผลทำให้ราคาข้าวโพดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ หากย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หน้าโรงงานเคยสูงสุดกว่า สิบเอ็ดจุดห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ทำให้ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สูงสุดในรอบ สิบสาม ปี สวนราคาตลาดโลกขาลงนะคะ ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่เปิดราคาร้อนแรงในวงการเรียก บี เค เอฟ คือ ซี พี เอฟ โรงงานอาหารสัตว์กบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ราคา สิบเอ็ดจุดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ให้ราคาสูงสุด แต่เงื่อนไขลงทะเบียนแบบใหม่ยุ่งยากมาก ก็คือมีความพยายามให้เกษตรกรลงทะเบียนกับระบบเอง ไม่ง่ายเลยนะคะ ซึ่งในตอนแรกทาง ซี พี จะยกเลิกยอดข้าวโพด คงเหลือจากการลงทะเบียนแบบเก่า ถึงสิ้นเดือนนี้ ตอนนี้ได้ข่าวว่าขยายเวลาแล้วนะคะ เพราะคู่ค้าทุกรายบ่นหมด อย่างไรก็คงต้องขึ้นราคาจูงใจให้คู่ค้าประสานกับเกษตรกรลงทะเบียนให้ แต่ไม่ง่ายค่ะ ส่วนคู่ค้าเองก็เจอความลำบากเช่นเดียวกัน หนึ่ง คู่ค้าต้องยอมให้เขาเข้าไปดูข้อมูล จี พี เอส ได้ตลอดเวลา สอง เกษตรกรต้องลงทะเบียนในระบบแล้วรายงานการขายว่าขายให้คู่ค้ารายไหน พอคู่ค้าลงรับซื้อพร้อมถ่ายรูปใบชั่งส่งเขา จึงจะขายข้าวโพดตามนั้นให้โรงงานเข้าได้ ขณะที่โรงงานอื่นไม่ยุ่งยากขนาดนี้ ที่สำคัญเกษตรกรส่วนใหญ่ก็ยังไม่พร้อมขนาดนั้น อนาคตได้ตรงเขาเข้าไปตั้งจุดรับซื้อในพื้นที่โดยตรงเริ่มทำแล้วนะคะ แหล่งข่าววงการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กล่าวอีกว่า สาเหตุที่ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปรับราคาขึ้นมาจากผลผลิตข้าวโพดรุ่นแรกน้อยกว่าคาดการณ์จากการกระทบแล้ง ราคาวัตถุดิบทดแทนนำเข้าราคาสูง เงินบาทไทยอ่อนค่าลง และเงื่อนไขการลงทะเบียนเกษตรกร ระหว่างเกษตรกรผู้รวบรวม เพื่อขายให้โรงงานในเครือข่ายบริษัทรายใหญ่ ยุ่งยากขึ้นซับซ้อนขึ้น อันหนึ่ง ราคาตลาดซื้อขายล่วงหน้า ชิคาโก ณ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้ หกสิบสี่ รายงานราคาข้าวโพด ราคาปรับลดลงเนื่องจากฝน พายุเฮอริเคนไอดา สร้างอุปสรรคให้การนำเข้าข้าวโพด ถั่วเหลือง และข้าวสาลี ลงเรือบริเวณอ่าวเม็กซิโกล่าช้า ยังพอมีฝนในท่าเรือ และจะลดลงใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากนี้ อากาศร้อนจะกลับมาจนถึงต้นสัปดาห์หน้า ส่วนมิดเวสต์ฟ้าเริ่มเปิด รวมทั้งในเฮอร์แลนด์ ทำให้ต้นพืชได้รับแสงแดดเพิ่มขึ้น และนี่ก็เป็นข่าวสารที่เรานำมาเสนอให้ได้ฟังกันในวันนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาเสนอให้ได้ฟังกันทุกวันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ